สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องวัสดุรอบตัวเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ขออนุญาตนะคะ ทบทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ก็คือคุณสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน วัสดุบางชนิด เช่น ผ้า กระดาษชำระ สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้ เรียกว่ามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ ส่วนวัสดุบางชนิดนะคะ เช่นแผ่นยาง พลาสติก ไม่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้ เราจึงเรียกว่าไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน จึงนำไปใช้ประโยชน์แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ผ้านะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้มาก เราก็จะนำมาทำเป็นผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดมือ กระดาษ อ่า ขออภัยค่ะ ผ้าเช็ดหน้า อย่างนี้นะคะ ในส่วนของพลาสติกนะคะ ไม่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ ดังนั้นเราจึงนำมาทำเป็นร่ม ทำเป็นเสื้อกันฝนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เปียกเวลาที่ ฝนตกนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมารวมกันนะคะ นักเรียนเคยเรียนรู้มาแล้วว่าสิ่งของต่างๆนะคะ สิ่งของบางอย่างทำมาจากวัสดุเพียงชนิดเดียว สิ่งของบางอย่างทำมาจากวัสดุหลายชนิดมาประกอบกัน ยกตัวอย่างเช่น ทัพพีนะคะ ทำมาจากวัสดุอยู่สองชนิด จะประกอบด้วยพลาสติกและโลหะนะคะ ในส่วนของโลหะก็คือส่วนที่เป็นตัวที่เป็นช้อนที่เราใช้สำหรับตักนั่นเองนะคะ ในส่วนที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เราใช้จับนั่นเอง เพราะว่าพลาสติกนะคะจะไม่นำความร้อนนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเลือกใช้วัสดุแต่ละชนิดนะคะ มาทำเป็นวัตถุ เราจะต้องคำนึงถึงคุณสมบัติของเขาด้วยนั่นเองนะคะ จึงจะเหมาะกับการใช้งาน ในส่วนของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ก็ทำมาจากวัสดุ สาม ชนิดด้วยกัน จะประกอบด้วยพลาสติก โลหะ และกระจกนั่นเองนะคะ และในแต่ละส่วนก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมานะคะ วัสดุบางชนิดนะคะ สามารถนำมาผสมรวมกัน ซึ่งทำให้ได้ลักษณะหรือสมบัติเฉพาะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ปูน ผสมหิน ทราย และน้ำ ทำให้ได้สิ่งที่มีลักษณะแข็งแรง มีความคงทน จึงใช้ทำคอนกรีตนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะ เมื่อเรานำมาผสมกับน้ำตาล กะทิ สีจากธรรมชาตินะคะ ผสมรวมกันจะทำให้ได้สิ่งที่มีลักษณะเหนียวนุ่ม มีสี มีรสชาติ หวาน จึงนำมาทำเป็นขนมชั้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าวัสดุบางอย่างนะคะ เมื่อเรานำมารวมกัน หรือมาผสมกันจะทำให้เราได้สิ่งของหรือว่าวัสดุอย่างอื่นขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นั่นเองนะคะ ในแต่ละวันเราสร้างขยะจำนวนมาก ซึ่งขยะมาจากสิ่งที่เราใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น หลอดดูดพลาสติก ถุงขนม ถุงพลาสติก ขวดน้ำ ไอศครีม หนังสือพิมพ์ สิ่งของเหล่านี้เมื่อเราใช้ประโยชน์แล้วก็จะถูกทิ้งไปให้เป็นประโยชน์อ่าขออภัยค่ะ ให้เป็นขยะนะคะ แล้วเราจะนำสิ่งของเหล่านี้นะคะ กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เพื่อหนึ่งเลยนะคะ ลดจำนวนขยะนะคะ สอง นำสิ่งของที่เราใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ สิ่งของเหลือใช้ในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันมีมากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน เช่น ถุงพลาสติกทำมาจากพลาสติก ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ทำมาจากพลาสติก กระป๋องทำมาจากโลหะ วัสดุเหล่านี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การนำกลับมาใช้ใหม่โดยไม่ดัดแปลง เช่น ถุงพลาสติกนำมาใช้เป็นถุงขยะ หรือเก็บไว้ใช้ซ้ำได้นั่นเองนะคะ ส่วนที่สองก็คือการนำมาดัดแปลงให้ใช้ประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้ง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราสามารถนำขวดน้ำดื่มที่ทำมาจากพลาสติก มาประดิษฐ์เป็นกระถางปลูกพืช เราสามารถนำกระป๋องที่ทำมาจากโลหะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของอุปกรณ์ที่ใส่อุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ เช่น ใส่ดินสอ ปากกายางลบไม้บรรทัดได้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างงานประดิษฐ์นะคะ ที่ครูเจนยกตัวอย่างไปว่าขวดน้ำนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ และด้านล่างก็คือกระป๋องนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นที่ใส่ดินสอได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าวัสดุรอบตัวของเรานะคะ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เราลองนำวัสดุที่เราใช้แล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้รอบตัวเรานะคะ การรีไซเคิลหรือการแปรรูปนะคะ กลับมาใช้ใหม่ แตกต่างจากการนำมาการรีไซเคิลนะคะ แตกต่างจากการนำกลับมาใช้ใหม่กล่าวคือ การรีไซเคิลเป็นการนำสิ่งของผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นวัตถุเป็นวัสดุใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง แต่การนำกลับมาใช้ใหม่เป็นการนำสิ่งของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปนั่นเองนะคะ เราจึงเรียกว่าการรีไซเคิลนะคะ ต่อไปนะคะ ครูเจนก็จะมีภาระงานนะคะ มามอบให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ เล่มสีชมพู ซึ่งจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ งานของเราในวันนี้ค่ะอ่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันกับครูเจนเลยนะคะ <coughs> ในหน้า หนึ่งร้อยห้า นะคะ เขาจะกำหนดวัสดุมาให้นะคะ นักเรียนสิ่งของมาให้นักเรียนอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ คือรูปของสีนะคะ เขาก็จะถามว่าวัสดุชนิดนี้คือ เด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปนะคะว่ามันคือสีไม้ รูปที่สองคืออะไรคะ คือแก้วพลาสติก เด็กๆก็เขียนแก้วพลาสติกลงไป และรูปที่สามมันคืออะไรคะ กระทะนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อวัสดุลงไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยหก นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหก จะเป็นตารางนะคะ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ จะเป็นตารางคุณสมบัติของวัสดุนะคะ โดยคุณครูมีการกำหนดสิ่งของมาให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือมีโต๊ะ สมุด แก้วน้ำ ผ้าถูพื้น แล้วก็ช้อนไม้นั่นเองนะคะ อุ๊ย ขออภัยนะคะ เด็กๆ ตัวนี้เป็น อ่า ช้อนนะคะ ครูเจนทำผิดนะคะ ไม่ใช่ช้อนไม้นะลูก เป็นช้อนเฉยๆนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ แล้วครูเจนก็จะมีหัวตารางนะคะ ตรงนี้ก็คือทำมาจากวัสดุชนิดใด พื้นผิวมีลักษณะเป็นยังไง ความแข็ง การดูดซับน้ำ สภาพยืดหยุ่น อันนี้คือคุณสมบัติของวัสดุที่ครูเจนกำหนดมาให้นะคะ ในส่วนของวัสดุเรามาดูวัสดุชิ้นแรกที่ครูเจนกำหนดให้นะคะ ก็คือโต๊ะนะคะ โต๊ะทำมาจากวัสดุชนิดใด อ่าทำมาจากไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนไม้ลงไป ต่อไปพื้นผิวของโต๊ะเป็นยังไงคะ พื้นผิวเรียบเราก็เขียนเรียบลงไป โต๊ะมีคุณสมบัติแข็งแรงไหมคะเด็กๆอ่ามีความแข็งแรง เด็กๆก็เขียนคำว่าแข็งลงไปนะคะ โต๊ะมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำไหมคะ อ่าไม่มีนะคะ ไม้ไม่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะว่าไม่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ และไม้มีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นไหมคะ ไม่ยืดหยุ่น เด็กๆก็เขียนคำว่าไม่ยืดหยุ่นลงไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ครูเจนกำหนดมาให้นะคะ ก็คือ เป็นสมุดนั่นเองนะคะ สมุดทำมาจากกระดาษนะคะ เด็กๆก็เขียนกระดาษลงไป พื้นผิวของสมุดนะคะ ก็คือพื้นผิวเรียบ ความแข็งแรงสมุดนะคะ มีความอ่อนนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็เขียนอ่อนลงไป สมุดทำมาจากกระดาษนะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ เด็กๆก็เขียนดูดซับน้ำลงไป กระดาษนะคะ มีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นไหม ไม่มีเด็กๆก็เขียนคำว่าไม่ยืดหยุ่นลงไปนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ยในตารางนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ อ่า ไม่เข้าใจเด็กๆก็สามารถทำตามที่ครูเจนยกตัวอย่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไหนนะคะ อ่า คิดว่า อ่า เอ๊ะ ครูเจนยกตัวอย่างมานะคะ อ่า หนูไม่ชอบนะคะ หนูอยากทำอย่างอื่น หนูอยากเอาวัสดุชนิดอื่น สิ่งของอย่างอื่นได้ไหมคะครูเจน ได้นะคะ เด็กๆอาจจะเปลี่ยนจากโต๊ะของครูเจนนะคะ ไปเป็นผ้าเช็ดตัวอย่างนี้ก็ได้นะลูก ซึ่งผ้านะคะทำมาจากวัสดุชนิดไหน ก็ทำมาจากไม้ เด็กๆก็เปลี่ยนนะคะ พื้นผิวของผ้านะคะ เด็กๆก็จะเป็นขรุขระนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ต่อมาผ้ามีความแข็งไหมคะ ถ้าไม่แข็งเด็กๆก็เขียนคำว่าอ่อนนุ่มลงไป ผ้ามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำไหม มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ เด็กๆก็เขียนคำว่าดูดซับน้ำนะคะ ผ้ามีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นไหม ไม่มีนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าไม่ยืดหยุ่นนะคะ ในตารางนี้นะคะ เด็กๆสามารถกำหนดสิ่งของลงไปเองได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากทำตามครูเจนก็ทำได้เลยนะคะ เด็กๆ อ่าต่อไปนะคะ ตารางด้านล่างนะคะไม่อ่าใต้ตารางนะคะ วิธีที่ใช้ในการทดสอบคุณสมบัติอ่าก็จะมีการทดสอบอาคุณสมบัติพื้นผิวใช่ไหมคะ ความแข็งแรง ความอ่าอ่อนนุ่ม สภาพยืดหยุ่น หรือว่าคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม วิธีนะคะ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือใช้มือสัมผัสวัสดุนะคะ วิธีนี้จะเป็นการทดสอบพื้นผิวนะคะ สอง ก็คือการหยดน้ำลงไปบนวัสดุแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีการดูดซับน้ำนะคะ ทดสอบคุณสมบัติในการดูดซับน้ำ และสุดท้ายนะคะก็คือการใช้มือบีบหรือการดึงวัสดุนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการทดสอบหรือตรวจสอบความยืดหยุ่นของวัตถุนั่นเองนะคะสำหรับสรุปผลการทดลองนะคะ การทำกิจกรรมของเรานะคะ ก็คืออพบว่านะคะวัสดุแต่ละชนิดอาจมีสมบัติบางอย่างที่เหมือนกัน และอาจมีสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกัน เช่น ไม้และกระดาษนะคะ มีพื้นผิวนะคะ เรียบเหมือนกัน แต่มีความแข็งแตกต่างกันนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะกิจกรรมในหน้า หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ครูเจนได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นการแพร่ระบาดของโควิดนะคะ อาจจะทำให้การเรียนการสอนของเรานะคะ ไม่เป็นไปตามผลสัมฤทธิ์เท่าที่ควรนะคะ เราก็ช่วยกันก่อนนะคะ เด็กๆช่วงนี้คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้มีเวลาทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอมอบภาระงานให้กับนักเรียนนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาครูเจนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ